และตอนนี้ครับสองอยู่ที่ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนั่นเองเลยครับ อันนี้เนโอ นะฮะเลข2ตัวละครับ
อันนั้นน้องนาโนกับนาเนียค่ะ
วันนี้นะฮะสองพาคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่ร้านแพกรุงเก่านะครับเปิดขึ้นนะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2509 นะฮะคุณผู้ชมโหเรียกว่าเป็นตำนานจริงๆดูมันกุ้งคุณผู้ชม ดูสิให้ดูเฉยๆนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Day วันศุกร์นะฮะศุกร์ที่ใครๆก็มีได้วันนี้เนี่ยนะฮะสองพาคุณผู้ชมครับมาเติมความสุขกันใกล้ๆกรุงเทพมหานครนี่เองครับตอนนี้สองอยู่ที่จังหวัดอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
จิตใจอาวรณ์เมื่อเราสูบไฟ
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอฮะเว้ยปะโถและตอนนี้ครับสองอยู่ที่ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนั่นเองเลยครับที่นี่ครับเขาเป็นสวนสัตว์นะครับบรรยากาศดีมากจริงๆแล้วเพิ่งเปิดได้ไม่นานเองนะฮะได้รับความนิยมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาเที่ยวเพื่อนๆมาเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากจริงๆแหละนะครับด้านในเนี่ยนะฮะคุณสามารถนะฮะชิลๆกันได้ถ่ายรูปได้นะครับผมใกล้ชิดกับสัตว์นานาชนิดนั่นเองแหละนะฮะต้องบอกว่าเป็นสถานที่คุณผู้ชมเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวเอาล่ะด้านในนี่นะครับผมจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามสองมาเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมฮะสองเดินเข้ามาต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากจริงต้นไม้เยอะแยะสวยงามมากนะฮะเจอน้ำตกด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ชมนะสามารถมาดูตรงนี้ได้นี่คือแผนที่แผนผังต่างๆนะครับเรื่องของโซนต่างๆนะที่จะมีนะครับสัตว์นานาชนิดอยู่นะครับรวมถึงโชว์ด้วยนะฮะก็จะมีบอกรอบของการแสดงนะฮะรอบโชว์นี่อยู่ตรงด้านนี้หรือใครไม่รู้เนี่ยครับก็สแกน QR code ได้นะครับเป็น Zoo Map แบบนี้นะฮะนี่ show schedule นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเริ่มแรกนะฮะเราไปหาพี่ยีราฟกันก่อนนะฮะที่โรงเลี้ยงยีราฟครับ ขึ้นมาที่โรงเลี้ยงยีราฟนี่นะฮะคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวสามารถทำกิจกรรมได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารนะพี่ยีราฟนะฮะหรือว่าการถ่ายรูปหรือการทักทายเขาก็ได้นะครับเขามีอาหารจำหน่ายด้วยนะก็เป็นแครอทแบบนี้ตะกร้าละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่อยากให้อาหารเนี่ยก็ซื้อตรงนี้ได้เลยแล้วก็จ่ายเงินได้เลยมีทั้งเงินสดนะฮะแล้วก็สามารถสแกนจ่ายได้ด้วยนะฮะอีกหนึ่งอย่างที่สองอยากจะเตือนนะฮะเขามีข้อควรระวังด้วยในการให้อาหารพี่ยีราฟนะครับผมข้อแรกนี่ก็คือระวังยีราฟเนี่ยเหวี่ยงใส่นะเขาจะใช้คอเนี่ยเหวี่ยงนะครับผมระวังกันด้วยข้อที่2ก็คือห้ามเข้าใกล้เขามากเกินไปนะครับข้อที่3ครับอย่าหันหลังให้พี่ยีราฟอยากถ่ายรูปก็เขาอยากถ่ายกับเขาได้นะครับผมหรือว่าอยู่ข้างๆอย่างนี้ได้แต่ว่าพยายามอย่าแบบหันมาคุยกับเพื่อนนะฮะหรือว่าหันหลังให้เขานะฮะและอีกหนึ่งข้อที่สำคัญมากข้อที่4นะครับผมอย่าหยอกล้อหรือว่าล้อเล่นกับพี่ยีราฟเขานะครับความหมายคำว่าล้อเล่นหมายความว่าไงหมายถึงว่า เราจะให้อาหารเขาใช่ไหม เราแบบอารมณ์แบบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่บ้านใช้ไม่ได้กับยีราฟนะฮะจะให้ก็ให้เลยอย่าไปแบบเฮ้ยอาแจ๊อาแจ๊แฮ่แล้วก็ดึงกลับเอ๊ะแฮ่หรอกไม่เอานะครับไม่ได้แบบนั้น ห้ามทำ4ข้อนี้ไม่ต้องกังวลฮะคุณผู้ชมครับที่บริเวณฮะตามเสาต่างๆที่เรามาดูยีราฟเนี่ยเขาจะมีประกาศบอกทั้งภาษาไทยและก็ภาษาจีนนะครับรวมถึงภาษาอื่นๆด้วยนั่นเองแหละนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวไปทักทายพี่ยีราฟกันครับ เอาคุณผู้ชมตอนนี้ส่งอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่นะพี่แทนนะครับพี่แทนสวัสดีครับกิจกรรมตรงนี้คือนักท่องเที่ยวจะได้ทำอะไรบ้างครับ
อ๋อนี่เป็นถ่ายรูปครับกับน้องเสือจากัวครับแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยครับ นั่งได้จับได้รูปได้แบบนี้เลยครับผม
ผมก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันเอาจริงอ่ะ
<laughs> ไม่มีอันตรายครับน้องเชื่องครับพี่
อ๋อนี่คือพันธุ์อะไรนะฮะ
เป็นเสือจากัวครับ
เสือจากัว
ใช่ครับ
นะครับเขามีชื่อไหม
มีครับน้องจุด
น้องจุด
ใช่ครับ
ชื่อแบบไทยๆเลย
ใช่
นี่อายุกี่ขวบแล้วครับ
ปีครึ่งครับ
ฮะ
ขวบกว่าๆเอง
ขวบกว่า
ครับผม
คุณผู้ชมโอ้โหตัวน้องใหญ่มากจริงๆแล้วเขาจะใหญ่กว่านี้ได้อีกประมาณกี่เท่าครับ
ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงครับใช่ใช่
อีกนิดนึงเท่านั้นเนาะ เอาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวถอยมานิดนึง เห็นเสียงเด็ก
เอา
โอเค
ขยับที่
พี่
สามารถจับน้องได้นะครับ
ครับผม
นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปตรงนี้ได้แต่ว่าเล่นไม่ได้เนาะ
ครับผม เล่นไม่ได้จับได้จับได้ไม่เป็นไร
โอ้ย หันมามองทีไรตกใจทุกที นะฮะ
<laughs>
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้สองอยู่ที่คาบิบาร่านะจะเจอน้องๆเต็มไปหมดเลยน่ารักมากเลยพี่ครับในลานกิจกรรมตรงนี้นักท่องเที่ยวจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กับน้องให้อาหารน้องก็ได้นะครับถ่ายรูปกับน้องได้นะครับ
ครับผม
น้องน่ารักน่ารักนะ
นี่โอ้นี่ไงสามารถอุ้มอย่างนี้ได้เลยเหรอพี่เหรอ
ได้หมดเลยครับอุ้มได้หมดเลยครับ
โอ้นี่เขาอายุเท่าไหร่ละ
อายุ3 เดือนกว่าครับ
3 เดือน โอ้ยเรียกว่าตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเขามีชื่อไหมครับตัวนี้
ชื่ออันนี้ชื่อซาร่าครับ
ซาร่าอ๋อเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
นักท่องเที่ยวนะสามารถมาร่วมกิจกรรมนะครับในลานของคาบิบาร่าตรงนี้ได้เลยน้องน่ารักมาก